ไหม
อ่าครับได้ยินแล้วครับ
เออพูดเลย
พอดีผมทำอ่านั่งสมาธิครั้งแรกครับอาจารย์แล้วก็รู้ลมกับพุทโธพร้อมกันนะครับ มันทำให้ผมรู้สึกเวียนหัวเวลาผมหลับตาแล้วก็ทำสมาธิครับอาจารย์
อืม
มัน มันเกิดจากอะไรครับอาจารย์แก้ได้ไหมมันเวียนหัว
ทุกครั้งที่นั่งสมาธิเหรอ
ครับผมใช่ครับ
นั่งปุ๊บเปลี่ยนปั๊บเลยเหรอ
มันแบบว่าตั้งใจจะนั่งนั่งปั๊บเนี่ยพอเราหลับตาแล้วก็รู้ลมไปเรื่อยๆมันเริ่มรู้สึกเวียนหัวเหมือนเหมือนคนเมาอะครับอาจารย์
อืม
มันต้องทำยังไง
เป็นทุกครั้งเลยใช่ไหม
<laughs> มันก็ต้องลืมตาใช่ครับ
งั้นก็ไม่ต้องหลับตา
ถ้าถ้าไม่หลับตานี่มันจะเห็นหลายสิ่งหลายอย่างแล้วมันจะฟุ้งซ่านไหมอาจารย์
เราก็มองต่ำๆไว้ดิอย่าไปมองทั่วดิไปมองทำไมล่ะ เออก็กำหนดไว้มองต่ำสมมติเรานั่งกับพื้นอย่างเงี้ยเราก็มองที่พื้นเลยไม่ต้องไปมองอย่างอื่นแต่หลีตาไว้ไม่ต้องหลับ
ผมก็นั่ง อ๋อ
ไม่ต้องลืมเต็มที่คือหลีตารู้จักตาปลือไหม
ครับครับ
เออมันจะตาปลือเดี๋ยวสักพักอ่ะเวลานั่งสมาธิถ้ามันกำหนดอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวตามันจะหลีลงเรื่อยๆ มันไม่มีทางหรอกที่ตามันจะเบิกโพลง
ครับ
เออเดี๋ยวตามันจะเบาลงเบาลงเบาลงแล้วลองดูสังเกตอาการตัวเองว่ายังเวียนหัวอยู่ไหมถ้าไม่เวียนหัวแล้วก็ใช้อย่างนี้เลยสมมุติถ้ามันจะปล่อยจนเปลือจนมันปลือมากๆแล้วจนมันหลีมากๆจนมันหลับไป
อ๋อ
ไปถึงตาหลับนะตามันปิดไปอย่างเงี้ย ก็ปล่อยให้มันปิดไปเลยแล้วลองสังเกตดูว่าหลังจากปิดตาไปแล้วเนี่ยมันยังเวียนหัวอยู่ไหม แต่ที่สำคัญคืออย่าไปบังคับลมนะให้รู้เฉย
อ๋อ ครับครับ
ๆเออถ้าบังคับลมเดี๋ยวก็เวียนหัวอีกเหมือนเดิมเพราะมันจะเริ่มจากการปวดหัวก่อน
อ๋อ
อืม
แต่ว่ามันมันมันต้องเป็นทุกคนใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่เป็นมาแล้วแต่ว่าเราสามารถที่จะกำหนดลมหายใจเราได้ไหมคือเราสามารถตามลมได้ไหมบางคนมัน
ครับ
มันสเปะเขาเรียกนะมันกำหนดกำหนดลมไม่เป็นอย่างเงี้ย คือกำหนดไม่ได้อย่างเงี้ยมันไม่รู้สึกจะทำยังไงให้มันแบบสบายๆอย่างเงี้ย มันทำให้เป็นพอเวลาไปมีสติสติปุ๊บก็เลยกลายเป็นบังคับไปเลย
อ๋อ
อันเนี้ยต้องใช้เวลาช่วงแรกๆคนที่ใช้อานาปานสติเป็นเหมือนกันทุกคนแต่อาการเวียนหัวไม่เวียนหัวเนี่ยไม่เหมือนกันอาจบางคนอาจจะเป็นบางคนอาจจะไม่เป็นแต่อาการในการขัดลมหายใจเนี่ยเป็นเหมือนกันบางคนอึดอัด บางคนแน่นหน้าอกอย่างเงี้ยบางคนหายใจไม่ทั่วท้อง แต่มันจะมีอาการแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับครับ
แต่มีเป็นเหมือนกันหมด
งั้น งั้นก็หลีตาเอาใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ลองหลีตาดูแล้วก็อย่าบังคับลม
โอเคครับ
หลีตาไม่ใช่หยีตานะ คือนั่งจ้องที่ต่ำอย่างเงี้ยเดี๋ยวสักพักตามจะค่อยลดระดับของมันเอง
ครับครับครับ
อืม
โอเคครับขอบคุณมากครับอาจารย์
จ้าสาธุจ้า